ใครก็ได้ช่วยผมด้วยอะ
ซอนย่าได้ยินเสียงปริศนามาจากในกล่องนี้นะคะเปิดออกมาดูพบเป็นนกฮูกนะคะ
เขา
ที่อยู่ในนี้ค่ะจึงตัดสินใจเก็บน้องมาเลี้ยง
เขา
ผมกินเยอะนะเลี้ยงผมไหวอะเปล่าอะ
ถึงน้องจะกินเก่งแค่ไหนนะคะซอนย่าก็อยากจะเลี้ยงน้องค่ะ
ผมกินจุแล้วก็กินเก่งทั้งวันเลยนะ
ไม่ได้กินเก่งอย่างเดียวนะคะ วิ่งเก่งด้วยค่ะไม่ยอมหลับยอมนอนแต่น้องเข้ามาอยู่กับซอนย่านะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ทำเอาซอนย่าขอบตาดำกันเลยทีเดียว
ซอนย่าก็ต้องขอบตาดำเป็นเพื่อนผมเส
ทั้งสองถึงจะอยู่ด้วยกันได้ไม่นานนะคะ แต่ว่าเขาผูกพันกันมากๆค่ะเขาตั้งชื่อให้น้องว่าแบ็คไวท์วันก็จับน้องมาแต่งตัวค่ะ
เขา บาง
ผมจะไม่ไปไหนผมจะอยู่กับซอนย่าตลอดไปอะ
น้องมองไปข้างนอกอยากจะออกโบยบินไปข้างนอกนะคะ
แต่
เขาก็รักซอนย่ามากๆ ก็ต้องกลับไปหาครอบครัวของน้องช่วงฤดูหิมะมาถึงนะคะ
น้อง ค่ะ
น้องก็เลยกลับมาหาซอนย่ามานั่งอยู่ตรงหน้าประตู
ค่ะ
เปิดประตูให้ผมหน่อยผมหนาวจะแย่อยู่แล้ว
มาให้คะแนนความแสนรู้เต็ม10ให้เท่าไหร่
ไกลให้ผมมากสุดผมมีปักหมุดให้ด้วยนะ